สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมาพบกันกับนิวและรายการตะเวนหม่ำนะคะวันนี้ค่ะนิวพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ในซอยอรุโนไทยซอย4นะคะซึ่งตรงนี้นะคะอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยที่นี่เขามีข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็สาคูไส้หมูที่เรียกได้ว่าขึ้นชื่อกันมากเลยทีเดียวคุณผู้ชมคะใครผ่านมาซอยนี้เนี่ยต้องมาซื้อกินกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ข้างๆคุณป้าซึ่งเป็นเจ้าของร้านแล้วนะคะเดี๋ยวคุณป้าแนะนำตัวก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะ คุณป้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะป้าสมบูรณ์แสงละออค่ะ
ค่ะขายตรงนี้มากี่ปีแล้วคะคุณป้า
3 ปีแล้วค่ะ
ขายมา3 ปีแล้วเห็นว่าเมื่อเช้าเนี่ยทีมงานของเรามาที่นี่แต่เช้าเลยร้านคุณป้าเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าใช่ไหมเอ่ย
8 โมงกว่าค่ะประมาณ8 โมงครึ่ง
ประมาณ8 โมงครึ่งคุณผู้ชมคะแต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยของเริ่มหมดแล้วคุณป้าต้องแบบว่านึ่งแบบไวมากลูกค้ามาซื้อเยอะมากๆซื้อทีนี่ซื้อเยอะขนาดไหนคะคุณป้าเวลาลูกค้ามา
ก็ประมาณ150
ซื้อร้อย
ครั้งละ150
ครั้งละ150เหรอคะคุณป้าจริงๆ 150 บาทเนี่ยเหรอ
จ้ะ กล่อง จ้ะ
โอ้โหมาซื้อกันเยอะขนาดนี้นี่ซื้อไปแบบว่าไปเลี้ยงออฟฟิศอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะว่าบางครั้งก็เป็นประมาณ500 บาท500 บาท600 บาทแล้วแต่เขาจะสั่งนะลูก
อ๋อแต่ว่าในส่วนของราคากล่องแต่ละกล่องคุณป้าขายยังไงอะคะ
กล่องละ25 บาทลูก
กล่องละ25 บาทถือว่าถูกนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีในส่วนของสาคูไส้หมูแล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อด้วยอันนี้นี่เราพิเศษกว่าที่อื่นยังไงคะคุณป้า
ก็พิเศษคือจะมีสีสัน
สีสันมากกว่า
มากกว่าค่ะ
อันนี้ในส่วนของสีสันที่เราใส่ในพวกข้าวเกรียบปากหม้ออะไรต่างๆนี่เราใช้สีอะไรอะคะ
ไม่มีสีผสมนะคะคือสีเหลืองนี่จะเป็นฟักทองค่ะ
ค่ะ
อันนี้ใบเตยนะคะแล้วก็ดอกอัญชันค่ะ
เป็นในส่วนของพืชผักทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมเป็นสีที่มาจากธรรมชาตินั่นเองนะคะที่คุณป้าทำอันนี้เนี่ยแล้วก็ในส่วนของตัวสาคูล่ะคะคุณป้า
สาคูนี่ก็คือผส
ค่ะ
มกับน้ำแล้วก็น้ำร้อนนิดหน่อยค่ะ
อันนี้เนี่ยคือเป็นสูตรเป็นเคล็ดลับของคุณป้าเองนะคะที่ทำให้สาคูนะคุณผู้ชมออกมาเหนียวนุ่มนั่นเองนะคะแต่ว่าวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ
จ้า
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะได้ดูวิธีการทำสาคูของคุณป้าไปแล้วนะคะที่นี่ยังมีข้าวเกรียบปากหม้ออย่างที่บอกนะคะตอนนี้นี่เลยคุณป้ากำลังทำเลยนะคะหยอดกันสดๆตรงนี้เลยอันนี้นี่เป็นน้ำใบเตยใช่ไหมคุณป้าอย่างที่บอก
ใช่ค่ะอันนี้ใบเตยค่ะ
ใบเตยนะคะแล้วก็อันนี้
อันนี้ฟักทอง
เป็นฟักทองคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูสีนะคะแหมสีเหลืองนวลซะเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใส่สีผสมอาหารเนาะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
แป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะคะคุณผู้ชมอันนี้นี่ต้องรอให้น้ำข้างใต้นี่มันเดือดก่อนใช่ไหมคะคุณป้าถึงจะไอ้นี่ได้
ใช่
นะโอ้โหวิธีการแบบว่าปาดของคุณป้านี่ชำนาญการมากจริงๆเลยนะแล้วก็ปกติเนี่ย ที่อื่นเนี่ยไอ้เจ้าตัวแป้งมันจะยาวๆย้วยๆหน่อยแต่อันนี้นี่คุณป้าแบบว่าเป็นชิ้นพอดีคำมากนะคะก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทานสาคูอร่อยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยตัวนี้ก็ปั้นกันไว้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม ลองดูนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราให้คุณป้าเนี่ย ทำเจ้าตัวข้าวเกรียบปากหม้อกันเสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาลองชิมว่าทั้งไส้ทั้งสาคูทั้งข้าวเกรียบปากหม้อรสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะคุณผู้ชมคะ แหมคุณผู้ชมคะมาร้านเจ้าดังตรงนี้นะคะจะไม่มีลูกค้าสาวสวยมาซื้อก็ไม่ได้เลยทีเดียวนะคะตอนนี้เนี่ยมาแล้วนะคะสำหรับลูกค้าเจ้าประจำอันนี้นี่มาซื้อกันกี่กล่องคะคุณพี่
3 กล่องค่ะ
มาซื้อ3กล่องนะมาเป็นประจำเลยหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าผ่านมานี่ต้องมาต้องแวะมาติดใจอะไรร้านนี้คะ
ใช่ค่ะ ไส้อร่อยค่ะ
ไส้อร่อย
แป้งก็อร่อย
แป้งก็อร่อยนะคะแล้วก็ในส่วนของเห็นว่าที่นี่เขามีราดน้ำกระทงราดน้ำกะทินี่ติดใจด้วยไหม
ใช่ค่ะ
เราช
เป็นกะทิสด
อบเลยใช่ไหมคะมาทีนี่เพื่อนๆฝากซื้อกันเลย
ชอบค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมไหมสำหรับร้านนี้นี่ เด็ดดังยังไงต้องมาฝากไหม
ถ้ามาถึงก็มาร้านยายนะคะซอยอรุโณทัยอร่อยค่ะ
นะคะคุณผู้ชมแหม confirm จากสาวสวยแบบนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะที่นี่ร้านสาคูของคุณยายสมบูรณ์ค่ะ
อันนี้ต้องปาดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ อันนี้มันเป็นแล้วจะอุ้ย ร้อนมาก มือพองเลยอ่ะคุณผู้ชม ต้องเยอะไหมคะ โอ้ยหกหกหก เออ
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เรานะคะ ชิมเจ้าไส้แล้วก็สาคูไส้หมูไปแล้วมาลองที่ข้าวเกรียบปากหม้อกันดีกว่า ซึ่งที่นี่เนี่ยอยากจะบอกว่าไม่เหมือนใครตรงที่เขามีการราดน้ำกะทิด้วยคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะ ว่าไอ้เจ้ารสใบเตยเจ้า ฟักทองอะไรต่างๆเนี้ยที่คุณป้านะคะนำมาใช้มันจะมีผลต่อเนื้อแป้งหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนี่ กะทิมันมากคุณป้านี่ใช้หางกะทิหรืออะไรอะคะ
หัวกะทิ
ใช้หัวกะทิเลย
ใช้หัวกะทิลูกจ้ะ
คั้นสดเลยใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้ามาเลือกได้ไหมคุณป้าว่า ราดกะทิหรือไม่ราด
ได้ลูกได้สั่งได้ว่าจะราดหรือไม่ราดเอากะทิไหม
อืม ค่ะ แบบราดกะทินี่มันเป็น แบบของคนโบราณเลยใช่ไหม ที่ราดกะทินี่เป็นสูตรจากที่ไหนมาคะแต่
ดั้งเดิมเลยดั้งเดิม
ดั้งเดิมเลยก็คือข้าวเกรียบปากหม้อ ต้องราดน้ำกะทินะคะคุณผู้ชมใครอยากจะทานข้าวเกรียบปากหม้อที่ราดน้ำกะทิสูตรดั้งเดิมแบบนี้ให้มาที่นี่เลยนะคะอรุโนไทยซอย 4ร้านเปิดตั้งแต่ 8:30 ใช่ไหมคะคุณป้าไปจนถึงกี่โมงคะ
ประมาณ4 โมงเย็นแหละค่ะ
อยากให้คุณป้าฝากร้านสักนิดหนึ่ง
จ้าร้านสาคูไส้หมูก็ข้าวเกรียบปากหม้อของป้าสมบูรณ์นะคะอยู่ซอยอรุโนไทยซอย4นะคะ
ค่ะ
ปากซอย4นะคะข้างเซเว่นค่ะ
นะคะคุณผู้ชมปากซอย4ข้างเซเว่นนะคะใครที่อยากจะมาลิ้มลองชิมนะคะสาคูไส้หมูรวมไปถึงข้าวเกรียบปากหม้ออร่อยๆแบบนี้นะคะอย่าลืมเลยรายการตะเวนหม่ำของเรา confirm นะคะคุณผู้ชมให้มาที่นี่มาเจอกับป้าสมบูรณ์ที่นี่ได้ตั้งแต่ 8:30 เป็นต้นไปถึง 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมใครที่มีร้านไหนเด็ดๆดังๆนะคะก็สามารถนะคะแนะนำมาได้เลยแหมตรงนี้นี่ร้อนจนไอขึ้นกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากจะแนะนำร้านอาหารไหนนะคะก็สามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นด้านล่างจอนี้สำหรับวันนี้นิวต้องขอตัวไปกินนี่เลยข้าวเกรียบปากหม้อก่อนนะคะวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ ลองชิม อร่อย อร่อยไหม อร่อยนะ คุณป้าคะลองชิมหน่อยค่ะอร่อยไหมคะ ลองชิมหน่อยค่ะคุณป้า ลองชิมค่ะอร่อยค่ะคุณป้าคุณป้าบอกว่าอร่อยร้านเจ๊งอร่อยนะคะคุณป้า